สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษประจำวันที่ 1 ถึง 15 มกราคม 2569 เป็นการดูดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีเมษทุกคน ขอให้ปีใหม่ปีนี้ราศีเมษมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็สมหวังในความรักด้วยรวยๆเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าราศีเมษลัคนาเมษพลังงานความรักภาพรวมจะเป็นเช่นไรบ้างในครึ่งแรกมกราคมนี้นะ เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีเมษคนมีแฟนครึ่งแรกมกราคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะ มีความสุขแฮปปี้ลันลาแต่ว่าราศีเมษลัคนาเมษบางคนอาจจะเจอในเรื่องของรักซ้อนมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะ บาดแผลมันยังฝังใจ บางเรื่องพยายามปล่อยไปแต่หัวใจเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่ได้เลยอ่ะมันยังเจ็บปวดมันยังฝังใจนะคะ ให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่เสมอ บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลกัน ทีเนี้ยยิ่งไกลใจมันก็ยิ่งหวั่นนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวคุณและเขาก็พยายามที่จะสู้เหมือนกันนะ พยายามที่จะฮีลใจในเรื่องของบาดแผลนะคะ มีการตกลง มีการพูดคุยกันใหม่ด้วย หนึ่งไม้ที่เกิดขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วยอ่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดอ่ะ คุณก็ให้อภัยเขาตลอดนะคะ หรือบางทีราศีเมษไปทำอะไรผิดต่อใครเนี่ย ก็มองว่าตัวคุณก็ สำนึกผิดอ่ะ คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสใหม่จากคนคนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามนะคะ แล้วในความสัมพันธ์นี้มันก็มีหลายอย่างเนาะ นอกจากในเรื่องของความรัก มีในเรื่องของหน้าที่การงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องบางคน จำเป็นที่จะต้องแยกจากกันเนี่ย เพราะว่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือการเงินก็ได้ ที่พวกเราจะต้องไปจัดการ ความรักมันไม่ได้มีแค่เรื่องความรักอย่างเดียวไง <laughs> มันก็มีในเรื่องของการงานด้วยนะ บางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วย แล้วก็บางคนอาจจะใช้ในตัวของโซเชียลเป็นการติดต่อสื่อสารกันนะคะ แม่หมอมองว่าในครึ่งแรกเนี่ยจะมีการตกลงอะไรใหม่ๆกันเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งสองคน อันไหนที่ไม่เข้าใจกันจะมีการปรับความเข้าใจกัน ใช่อยู่ว่าจะต้องสู้กับใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ คือแบบ จะให้อภัยดีหรือเปล่า หรือแบบฉันไหวไหมนะคะ มันเหมือนมีอะไรที่ขัดๆอยู่ในใจของเราอะ ว่าเราไหวไหมนะคะ อ่ะทีนี้ในตัวของการออราเคิลว่ายังไงราศีเมษคนมีแฟนนะคะ ครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไร ใครบางคนก็ไม่อยากที่จะไล่ล่าไม่อยากที่จะตามหาอะไรแล้วนะคะอยากหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ กลับมารักตัวเองไม่ว่าจะเราหรือเขาก็ได้แบบคือรู้สึกว่าเหมือนโดนทำร้ายอ่ะ บางทีอ่ะเจอความรักที่ดีๆที่อยู่ตรงหน้าแต่แบบไม่สามารถที่จะรักษาไว้ได้หรือไม่สามารถที่จะแบบควบคุมให้มันอยู่ในพลังงานดีๆได้แต่ถามว่าจะให้ทิ้งไปก็ไม่อยากจะทิ้งอ่ะ ไม่อยากจะตามหาใครแล้วอ่ะรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันก็ดีแล้วนะคะเพียงแต่ว่า อาจจะด้วยข้างในเรายังไม่เติมเต็มก็ได้เรายังรักตัวเองไม่เพียงพอก็ได้หรือว่าในฝั่งของเขาก็ได้นะคะ ทีนี้มันก็เลยมีในเรื่องของการยอมในสิ่งที่ไม่ควรยอมหรือว่าในเรื่องของการที่รู้สึกว่ายอมไม่ได้แต่จำเป็นที่จะต้องยอมมันก็เหมือนแบบกินความเป็นตัวตนของตัวเองไปเรื่อยๆบั่นทอนจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆความมั่นใจอย่างนี้นะคะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่กลับมาอยู่กับตัวกับใจแล้วก็ทบทวนเห็นไหมมีในเรื่องของความเจ็บปวดบางอย่างคือความรักมันไม่ได้มีแพทเทิร์นอะไรที่ตายตัวอยู่ที่ว่าบางอย่างยอมได้หรือไม่ได้นะคะแต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเป็น คบซ้อนมือที่3หรือว่าใครไปเจ้าชู้อันนั้นคือมันถือว่าผิดปกตินะคะมันไม่ใช่ข้อตกลงว่า เราจะต้องยอมกันได้ ในแต่ละคู่ไม่เหมือนกันอันนี้ไม่ใช่นะอันนั้นมันคือความสัมพันธ์ที่ไม่เฮลตี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดปกติไอ้ที่ว่ายอมได้ไม่ได้อาจจะพูดหมายถึงในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบหรือในเรื่องของคำพูดการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่รู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้จนเคยตัวจนอีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมยอมยอมตลอดนะคะทั้งที่ผ่านมาไม่เคยยอมใครเท่านี้มาก่อนเลยอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ทำจนเคยตัวจนไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่โอเคนะในคำพูดนี้หรือการกระทำแบบนี้นะคะ มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดนะคะที่ล้นหลามภายในจิตใจพอ มันมีปัญหากันมากๆเนี่ยถอยออกไปอยู่กับตัวเองเรื่องราวต่างๆนานามันกลับมา อยู่ในหัวแบบ มันเหมือนชนกับที่หน้า ในเรื่องสิ่งที่อยู่ใกล้กันแล้ว มีอีโก้อัตตาในเรื่องของการ พูดไม่ดีหรือทำอะไรไม่ดีให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่ ตอนอยู่ด้วยกันทะเลาะกันก็ไม่ได้รู้สึกนะคะพอมันมีปัญหาแล้วต้องถอยออกไปอยู่คนละมุมเนี่ยกลายเป็นภาพทุกอย่างมันกลับมาหมดเลยว่า เฮ้ยจริงๆเราไม่ควรทำแบบนั้นนะคะหรือจริงๆเขาไม่ควรทำแบบนั้นหรือบางอย่างอาจจะกลับไปอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าที่ผ่านมาฉันยอมได้ยังไง มันเต็มไปด้วยในเรื่องของการหักหลังการทำร้ายอะไรแบบนี้นะคะ มันเจ็บปวดไปหมดเลยอ่ะนี่ฉันกำลังรักคนผิดอยู่หรือเปล่า ทำไมฉันจะต้องเจ็บปวดแบบนี้นะสำหรับบางคนกลางคืนเนี่ยอาจจะนอนร้องไห้นะคะแล้วแบบบาดแผลมันทิ่มแทงในจิตใจนะคะแต่ว่า The World น่ะมันเป็นช่วงจังหวะ ที่เราจะฮีลใจแล้วเราจะสร้างเกาะเราจะเติบโตขึ้นมาใช่อยู่ว่าบางสถานการณ์คุณอาจจะต้องสู้กับใจตัวเองมากๆนะคะแต่ว่ามันมีหนึ่งไม้ มันเหมือนว่าคุณกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเส้นทางใหม่ๆรวมไปถึงในเรื่องของการตกลงกันที่มันจะเกิดขึ้นด้วยการพูดคุยนะคะสัญญาณบางอย่างมันมีเข้ามาละ ทีนี้มาดูในตัวของการ์ด Oracle ต่อนะคะราศีเมษคนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกนี้นะคะอิสระ ทำบุญนะคะ รอคอย มองว่า เหมือนให้อิสระในกันและกันนะคะปล่อยไปเหมือนเราปล่อยใจของเราให้เป็นอิสระรวมไปถึงเขาคนนั้นด้วยนะคะถ้าใจไม่ได้อยู่กับฉันแล้วก็ไปเหอะนะอาจจะเป็นลักษณะอย่างก็ได้นะในความคิดของเราเนี่ยค่ะแล้วคนคนนี้ตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือ support เขาตลอดอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองหรือการให้เวลากันหาข้าวหาปลาอะไรให้กินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือน บางอย่างทำไปอ่ะ ก็ถือซะว่าทำบุญเนาะ จะได้บุญกลับมาหรือไม่ได้ก็ตามนะคะจะได้อะไรตอบแทนกลับมาหรือไม่ก็ตามคืออาจจะเราก็จะได้เป็นผลบุญไงผลบุญซึ่งมันก็ อาจจะไม่ได้รับเป็นอะไรที่มันกลับมาปัจจุบันทันด่วนเลยนะคะก็ถือว่าทำบุญทำทานไปจะได้ไม่ต้องยึดติดตัวเราเองอาจจะยังรอคอยให้เขากลับมาเคลียร์กลับมาคุยนะคะมันมีบาดแผลอะไรที่อยู่ในใจอยู่คุณเสียใจนะคุณร้องไห้นะคะ แม่หมอเห็นถึงภาพของความเจ็บปวดที่มันฝังในใจแต่ว่าเรายังคงให้อภัยเขาตลอดแล้วก็บางคนน่ะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันก็เป็นไปได้นะคะด้วยความห่างไกลกันหน้าที่การงานหรือว่าอยู่คนละที่กันนะ ต่อมาในตัวของการ์ด Oracle นะคะยังไงต่อความรักราศีเมษคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรนะคะครึ่งแรกนี้ ได้เป็นใบนี้ Twin Flame คุณทั้งคู่ อาจจะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวเราทั้งคู่อาจจะเคยมีบาดแผลอะไรที่เหมือนกันก็ได้แล้วก็ใน สถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เรามาเจอกันคุณทั้งคู่อาจจะเป็นบทบาทคล้ายๆ Twin Flame ก็ได้คือ Twin Flame มันหายากไง แต่การพบเจอระหว่างเราทั้งคู่ เราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตนะคะไม่ว่า มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไงก็ขอให้เราแข็งแกร่งขึ้นทุกวันนะคะชีวิตคือการเรียนรู้ ขอเรียนรู้บทที่มันสวิต หวานแหววบ้างเหอะนะคะ บางเรื่องที่มันมีเข้ามาก่อนหน้านี้อาจจะทำให้ใครบางคนได้เติบโตแล้วก็ได้เรียนรู้การที่มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ คนดีๆเข้ามารักเข้ามาชอบทำไมอยู่ได้ด้วยไม่นานนะคะทำไมเขาถึงจากไปตลอดรักษาเขาไว้ไม่ได้หรือว่าการเป็นคนขี้เบื่อนะคะมีความรักดีๆเข้ามาตลอด แต่ไม่สามารถรักษาได้เพราะว่าขี้เบื่อแอบนอกใจไปมีคนใหม่หาในเรื่องของความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะบางคนก็เป็นลักษณะแบบนั้นเสียดายบุญวาสนาเนาะแล้วก็แบบทำไมจะต้องมาสร้างกรรมในเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อมาที่ราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ เราอาจจะได้เจอกันบ้าง คุยกันบ้างหรืออยู่ด้วยกันบ้างนะคะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นเหมือนตัวเราเองตอนแรกเราก็กะว่าคบเล่นๆ หรือว่าคบเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่เอาไปเอามามันกินไปที่หัวใจ เราอาจจะเจอใครที่เป็นวิบากกรรมของเราก็ได้นะคะ ที่มีเข้ามานะคะ แล้วทีนี้ตัวเขาเองก็แรกๆก็อาจจะสนใจคุณดีนะคะ ทีนี้ในช่วงจังหวะของครึ่งแรกนี้อาจจะมีความห่างที่มันเกิดขึ้นด้วยสถานการณ์ด้วยพื้นที่ที่มันห่างกันหรือหน้าที่การงานก็เป็นไปได้นะคะ แต่ในเรื่องที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คุณยังฝังใจ คุณยังเจ็บปวดกับเรื่องราวเหล่านั้น แต่คุณเนี่ยก็ให้อภัยเขาตลอดนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้อยู่ แบบ ไม่ต้องมีสถานะก็ได้ก็คบกันแบบนี้แหละ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคุณมี คู่แข่งในความสัมพันธ์นะคะ รวมถึงคุณอาจจะเอาจิตเอาใจคุณไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะไปหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้นแทน ในเรื่องของความรักก็เหมือนว่า ก็ว่างก็ค่อยคุยกันหรือว่าค่อยเจอกัน ไม่ต้องมีสถานะก็ได้ อยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เอาจริงๆ ไอ้อยู่แบบนี้ก็ได้ เป็นแบบนี้ก็ได้ เอาจริงๆเนี่ยใจคุณนะมันเจ็บปวด ขาดความมั่นใจละ มันมีบาดแผลนะคะ แต่ว่ามันมีหนึ่งไม้เกิดขึ้น มีหนึ่งถ้วยด้วย แม่หมอมองว่าสำหรับบางคนอาจจะมีรักใหม่ที่เข้ามาได้ด้วยนะ ถ้าเราไม่ปิดกั้นนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ซ้อนๆกันอยู่นะคะ ดังนั้น การที่เราอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนกับใครนะตอนนี้อยู่อะ ถ้าเลือกได้นะควรจบสถานะนี้ก่อน ก่อนที่จะไปเริ่มต้น ก่อนที่จะไปเปิด คือไปฮีลใจตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะเปิดรับพลังงานใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะไม่งั้นมันก็เป็นเหมือนวิบากกรรมนะคะ ไม่เราซ้อนเขา เขาก็ซ้อนเราอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ Oracle ความรักราศีเมษ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง การที่ไม่ตัดสินใจ การที่ทำอะไรไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะ ก็รู้ว่ามันทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดนะคะ รู้หมดแหละนะคะ แล้วก็คำโกหก คำพูดบางอย่าง การกระทำบางอย่าง การโกหกนี่แหละ ที่ทำให้ เราทั้งสองคนห่างกันออกไปนะคะ ใครบางคนก็รู้ว่าทำผิดต่อกันนะคะ ในที่ผ่านมา รู้ว่าทำอะไรที่ผิดพลาด อาจจะแบบไปคบคนอื่น หรือแบบดึงเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ เพียงแค่ความต้องการชั่วขณะหรือเปล่านะคะ รู้ว่าทำผิดนะคะ แต่มันเหมือนแบบมันแก้ไขอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้ ได้แต่แบบพูดคำว่าขอโทษอะ <laughs> มันคืออะไรนะคะ ขอโทษแล้วมันมีประโยชน์อะไร ต้องถามว่าจะแก้ไขยังไง ไม่ดีกว่าหรอนะคะ อ่ะ ต่อมาการ์ด Oracle ว่ายังไงนะคะ ราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งแรกนี้บางอย่างมันก็เป็นสัจธรรมนะคะ มีเข้ามา ให้เราได้ เรียนรู้ ให้เราได้ลิ้มลอง ให้เราได้มีความสุข แล้วก็ล่วงโรยจากไปนะคะ เหมือนต้นไม้ เกิดเป็นผลแอปเปิลแอปเปิลร่วงหล่นลงมา ก็เน่าก็หายไป จากไปเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์ที่มันเกิดขึ้น ก็คือให้เราได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น พังทลายบางอย่างมันก็อาจจะจบได้นะ ในช่วงจังหวะของครึ่งแรกนี้นะคะ บางอย่างมัน ไปไม่ไหวแล้วนะคะ การพนันบางคนก็เห็นความสัมพันธ์นี้เป็นแค่เกม แค่บางคนอาจจะ challenge กับตัวเองก็ได้ว่าเนี่ยถ้าฉันได้คนนี้นะหลอกคนนี้สำเร็จนะ ถ้าฉันได้นอนกับคนนี้นะหรือแบบถ้าฉันได้ใจคนนี้นะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบอะไรที่เหมือนเสพติดเนาะ แล้วก็สักพักก็เบื่อนะคะก็เปลี่ยนเกมไปอย่างอื่นเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยถึงบอกว่าอาจจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดนะคะแต่รักษาไม่ได้เพราะอะไรเพราะตัวเอง ทำเป็นเล่นไปเรื่อยๆนะคะเอาแต่ความสนุกหรือความตื่นเต้นเอาแต่สารโดปามีนมาตลอดเนี่ยพออะไรที่มันจริงจังกลายเป็นแบบรู้สึกว่าเบื่อน่าเบื่ออึดอัดไม่อยากรับผิดชอบอะไรอยากสนุกไปวันๆอย่างนี้ก็มี อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคนมาดูในส่วนของ การ์ด Oracle นะคะราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร คือเราอาจจะยังอยู่กับใครที่เขายังไม่เติบโตก็ได้นะ ยังไม่พร้อมที่จะเติบโตในเรื่องของความรักนะคะเห็นอะไรเป็นเล่นๆไปหมดนะคะไปเรื่อยๆไปหมดนะ confusion การสับสน การงงนะคะ เราก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันสับสนยังตัดสินใจอะไรไม่ได้หลายๆอย่างมันยังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็บางทีเราก็ยังสับสนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราอยู่ก็ได้นะคะไม่แน่ใจ ว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ทำไมฉันถอยออกมาไม่ได้สักที ทั้งรักทั้งเกลียดมันอาจจะเกิดวลีนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคือเราอาจจะเจอวิบากกรรมในเรื่องของความรักอยู่ไง นะคะก็ขอให้ ราศีเมษเข้มแข็งนะคะแล้วก็ตื่นรู้ไวๆนะคะ ทีนี้เรามาต่อที่ราศีเมษคนโสดนะ ยังไง นะคะในช่วงของครึ่งแรกนี้เป็นยังไงนะคะราศีเมษคนโสดคนโสดจริงๆถ้าใช้ชีวิตลันลาไม่ได้คิดอะไรมากมันก็ โอเคนะคะแต่มันมีแนวโน้มว่าการที่คุณบริหารเสน่ห์เยอะๆคุยหลายๆคนเนี่ยคุณกำลัง เริ่มแล้วนะคะ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอยากจะจริงจังอะไรกับใคร แล้วก็มีแนวโน้มว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ คุณอาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่มันมี3ดาบที่ปักใจ บางทีแผลในใจของคุณน่ะ ก็อาจจะเป็นตัวที่ดึงคุณไว้อยู่ก็ได้นะ บางคนเคยมีปมเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะว่าแบบเหมือนคบใครก็มีแต่แบบมีเจ้าของแล้วหรือว่าเขาคบซ้อน มันมีปมอะไรที่อยู่ในใจนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันอยากจะใช้ในเรื่องของเวลาเนี่ยค่อยๆดูไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคนที่เราชอบก็อาจจะเป็นงานยาก อย่างเช่น คู่แข่งเยอะ 2 อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกล หรือว่าในเรื่องของการงานเป้าหมายการเรียนอะไรของพวกคุณ มันอาจจะเยอะแยะมากมาย ก็เป็นไปได้นะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะลงไปลงในสนามความรักอะไรขนาดนั้น มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะของปีใหม่ที่มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ การไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆ การไปโฟกัสในสิ่งใหม่ๆ การงานใหม่ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ The World ประสบการณ์ที่ผ่านมาจะเข้ามา เป็นเกราะกำบังให้กับคุณนะคะ ไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนนะคะ มีคนเข้ามาพูดคุยคุณเยอะแยะไปหมด อาจจะเป็นในโลกของออนไลน์อะไรก็ได้ได้หมดเลย แต่เพียงแต่ว่า เราจะยังไม่เอาหัวใจลงไปเล่นนะคะ เพราะว่า 1 มีปมเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วย 2 ให้ระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ มันด้วยความที่มันมีไพ่9ถ้วย3ดาบอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ แต่ความรู้สึกคุณนะเกิดแล้วแหละนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ Oracle ว่ายังไงนะ ราศีเมษคนโสดความรักจะเป็นเช่นไรในช่วงของครึ่ง แรกนี้นะคะ มีในเรื่องของการรู้สึกผิดนะคะ รู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องราวที่ผ่านมา ใครทำอะไรผิดพลาดไว้ก็ตาม หรือว่าเราอาจจะรู้สึกผิดก็ได้นะ เราอาจจะเคยทำผิดพลาดนะคะ หรือ เราอาจจะรู้สึกเสียใจที่ไปรักคนผิดก็ได้ ไปรักคนชั่วคนไม่ดีคนที่มาทำร้ายจิตใจคุณก็เป็นไปได้นะคะ สถานการณ์ใครบางคนก็ไม่อยากที่จะวิ่งไล่ล่าหรือตามหาอะไรแล้ว บางคนก็ไม่อยากที่จะวิ่งในสนามของความรักนี้ต่อไปเลยนะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าไม่เอาละ ไม่เจอก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ย มันอาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะกันมีปัญหากัน อยากให้ใครบางคนเข้าใจในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น เราอาจจะมีความสับสนอยู่ก็ได้นะ ขัดแย้งอะไรที่อยู่ในใจของเราหรือว่า อดีตมันยังไม่ถูกเคลียร์นะคะ มันยังไม่ถูกเคลียร์ที่ใจของเรานี่แหละ เราอาจจะยังรู้สึกขัดแย้ง รู้สึก โกรธ รู้สึกไม่พอใจ หรือรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกเคลียร์กับในปมความรักที่ผ่านมา หรือคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่ อย่างเช่น ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน หรือเวลาพูดคุยกันก็ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน อะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะ ยังไม่สะดวกอะ <laughs> <laughs> ด้วยงานด้วยการเรียนก็ได้ หรือว่าความห่างไกลอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆก็แบบบางคนก็อยากจะคุยรู้สึกว่าอยากจะค่อยๆดูไปแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกว่าก็คุยกันเลยสิฉันก็สนใจเธอนะคะ แต่แบบเราก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมใจฉันยังไม่พร้อมแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่องขัดแย้งแบบนี้ได้ อ่ะราศีเมษคนโสดจะเป็นเช่นไรนะคะครึ่งแรกนี้ มุ้ย คนรักเก่าของคุณอาจจะยังไล่ล่าคุณอยู่นะคะหรือว่ายังเป็นบาดแผลที่ยังตามหลอกหลอนคุณอยู่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณต้องสู้กับความรู้สึกของคุณให้หนีพ้นจากคนรักเก่าของคุณเนี่ยความรู้สึกกับคนรักเก่าบาดแผลเก่าๆนะคะอ่ะมีแนวโน้มเขาอาจจะติดต่อเข้ามานะคนที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะซึ่งคุณกำลังสู้กับใจตัวเองอยู่คือเราอาจจะโดนหักหลังมาไงนะคะเราก็รู้แหละใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็เกลียดนะทั้งรักทั้งเกลียดอยากกลับไปแต่ถ้ากลับไปมันก็เป็นหนังสือเล่มเดิมนะคะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเปลี่ยนไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องทำอีกนะคะคุณก็อาจจะกำลังสู้อยู่กับใจตัวเองทีนี้ในจังหวะที่คนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคุณก็อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเพราะว่าฉันยังเคลียร์พลังงานฉันไม่ได้ นะคะ แล้วคุณก็กำลังพยายามสะกดมือของคุณอยู่ว่าอย่าไปส่องคนเก่านะอย่าติดต่อเขานะเวลาเขาโทรมาหรือเขาแท็กอะไรมาหาคุณ เรากำลังสู้กับอดีตอยู่นะคะในช่วงจังหวะนี้ขอให้ราศีเมษมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ